สวัสดีครับวิว
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับวิวด้วยนะครับสำหรับชัยชนะในครั้งนี้ เป็นครั้งแรกที่เรามาต่อยในรายการ one ลุมพินีเลยป่ะครับ
ใช่ครับ ครั้งแรกเลยครับ ก็ดีดีใจมากๆครับ
อือฮึ
ก็
นอกจากดีใจแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกมันตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก ไม่ไม่เคยชกแบบแบบเวทีระดับนี้ก็
อืม อือฮึ
ได้แต่ดูเขา แต่ว่าวันนี้มาต่อยก็ตื่นเต้นมาก
อือฮึเป็นสิ่งที่เราเคยคิดมาแต่แรกเลยว่าว่าน่าจะได้โอกาสมาสัมผัสบรรยากาศนี้สักครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ อยากอยากมาชกมากๆครับ
อือฮึเออเราก็เห็นว่าวิวเองก็เป็นพูดง่ายๆคือเป็นระดับยอดมวยไทย
ครับ
คนหนึ่งนะฮะทำไมไฟท์นี้ถึงเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ
ก็ไม่เสียหายครับ อยากใจอะอยากอยากลองเป็น
อือฮึ
คิกบ็อกซิ่งมาก เพราะว่าในไทยก็ไม่ไม่ค่อยมีคู่คู่หายากด้วย
อือฮึอือฮึ
ครับ
คือจริงๆเราบอกทางฝ่ายประกบคู่ไปใช่ไหมครับว่าอยากจะชกใน